หนูลิสมาลงรูปล่าสุดใน IG นะคะ หลายคนก็ต้องสงสัยเพราะว่ามากับแบรนด์นี้อีกแล้วค่ะ เป็นแบรนด์หรูเลยนะคะ ตัวแม่และเก่าแก่เป็นร้อยปีอีกแล้ว มันจะ เกี่ยวเนื่องกับการ present แบรนด์นะ เกี่ยวเนื่องกับ GBA หรือว่าเรื่องของ Marketing ยังไงกันบ้างนะคะ หลายคนก็สงสัยหลังจากก่อนอันนี้ใส่เสื้อโค้ทตัวนี้จริงๆมันเป็นโอเวอร์โค้ททรงยาวนะคะ แต่ว่าน้องถ่ายรูปแบบครึ่งตัวแบบนี้ หลายคนก็บอกเฮ้ยแบรนด์นี้นี่คือมันหรูมากนะคะ แล้วถ้าจะสังเกตการออกแบบเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของสีทอง แล้วก็บางครั้งเนี่ยก็จะแบบเหนือจริงมาก เป็นเรื่องเกี่ยวกับอวัยวะภายในร่างกาย แล้วก็ความเซ็กซี่ของผู้หญิงนะคะ เป็นตรงนู้นตรงนี้เป็นหูตาจมูกปากอะไรแบบนี้นะคะ หรือไม่เว้นแม้แต่แบบหน้าอกอะไรอย่างนี้ก็จะเอามาเป็นแบบแรงบันดาลใจในการออกแบบนะคะ นั่นก็คือแบรนด์โอกูตูนะคะ สเกียเปเรลี่นั่นเอง เขาก็จะแบบสีทองเฉิดฉายมากนะคะ ซึ่งอันนี้อย่างที่บอกไปว่าเก่าแก่และมีที่มาที่ไปนะคะ แบรนด์นี้เนี่ยตั้งแต่คนก่อตั้งแล้วนะ ชีเป็นผู้หญิงนะคะ เป็นชนชั้นสูงชาวอิตาลีค่ะ แต่ว่าก็มาทำงานเกี่ยวพันอยู่กับในปารีสเนาะ แล้วก็คู่แข่งที่สำคัญในยุคนั้นก็คือโคโค่ชาแนลนั่นเองนะคะ ซึ่งเธอเนี่ย จะบอกว่ายังไงอะมีความนอกรีตอยู่ในระดับหนึ่ง มีความโบฮีเมียนด้วยอะมีช่วงหนึ่งก็เข้าลัทธินู่นนี่นั่นนะคะ เพราะฉะนั้นงานออกแบบของเธอเนี่ยคือจึ้งแล้วก็ไม่เหมือนใคร แล้วก็จะใช้ความว่าพิสดารก็ว่าได้นะ แต่ว่าด้วยความที่มันแบบ unique สุดๆนะคะ แล้วก็แพงด้วยเนี่ย ก็ทำให้เขาเรียกว่านักร้องเบอร์ต้นๆของโลกเนี่ยใส่มาแล้วหมดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแบบเลดี้กาก้านู่นนี่นั่น หลายคนนะคะ เวลารับรางวัลหรือเวลาเดินพรมแดงเนี่ย ก็จะมีแบรนด์นี้อยู่นะคะ แต่ว่าล่าสุดเนี่ยหลังจากน้องลิสใส่เป็นเสื้อโค้ทเสร็จนะ ล่าสุดลงเป็นภาพกระเป๋าด้วยนะคะ ที่เหมือนเป็นใบหน้าแหละ แล้วก็แท็กพี่แนนนิสแบบนี้นะคะ ก็เลยไม่รู้ว่าเขามีการ co กันยังไงเนาะ แต่เราก็รู้อยู่แล้วว่าพี่แนนนิสเนี่ยดูแลเรื่องของเสื้อผ้าให้กับน้องนะคะ ก็เลยทำให้ตอนนี้ตื่นเต้นกันใหญ่เลยว่าเอ้ยน้องจะมีแบรนด์หรูเข้ามาอีกหนึ่งตัวหรือเปล่านะคะ ซึ่งอันนี้ก็คือแบบ มีความปารีสแบบจ๋าๆเลย แล้วก็อย่างล่าสุดอีกหนึ่งภาพที่ลงเนี่ย ก็จะเห็นว่าเป็นต้นคริสต์มาสนะคะ ที่อยู่ใกล้กับภาพวาดภาพหนึ่งนะคะ ก็พอไปดูจริงๆเนี่ย ก็ต้องบอกว่าคนที่ก่อตั้งที่แอดเล่าไปตอนแรกอะนะ ตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่2นู่นนะ คุณเอลซ่า สเกียปารินีนะคะ คนนี้ก็คือเขานอกจากจะออกแบบเรื่องของเสื้อผ้าแล้วจริงๆเขาเป็นศิลปินตัวเอของโลกเลยค่ะทุกคน เขามีเป็นผลงานศิลปะเยอะนะคะ แล้วก็ ทุกวันนี้ถูกรวบรวมนะคะเป็นนิทรรศการด้วยก็คือเขาเคยจัดแหละแต่แอดไม่แน่ใจว่าตรงที่น้องไปนะแล้วก็มีภาพนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นผลงานของชีอีกเหมือนกันนะคะก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นพื้นที่ในฝรั่งเศสที่รวบรวมผลงานของดีไซเนอร์ก้องโลกท่านนี้ซึ่งก็จากไปแล้วนะคะซึ่งล่าสุดนะคะถ้าเกิดว่าจะมีการคุยหรือ co กันเนี่ยก็จะตกมาเป็นดีไซเนอร์อีกคนหนึ่งที่เป็นคนดูแลนะคะคนนี้เป็นผู้ชายและเป็นชาวอเมริกันนะคะเขาก็เรียกว่าเข้ามาปลุกชีพแบรนด์นี้ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วตอนนี้ถึงมือน้องลิสแล้วด้วยไม่แน่ใจว่าต่อไปแหมการเดินเกมแฟชั่นของน้องเนี่ยน่าตื่นเต้นมากๆเลยนะ ซึ่งน้องลิสนะคะก็มีความติสต์อยู่แล้วด้วยก็เป็นศิลปินเหมือนกันนะคะก็น่าจะถูกใจฝีมือการออกแบบของแบรนด์นี้แหละนะคะเพราะว่าแอดไปดูมาคือเขาแปลกจริงนะคะมีตั้งแต่แบบ เดรสหัวกะโหลกอะไรอย่างเงี้ยเดรสจากภาพวาดนะคะ ชุดเขาชุดเรียกว่าอะไรนะชุดหัวนมอันนี้เรื่องจริงไม่ได้พูดเล่นเดี๋ยวแปะให้ดูนะคะก็เป็นนางแบบสาวเป็นคนใส่นะแล้วก็อะไรที่มันแปลกประหลาดมากแบบเป็นกิ่งก้านเหมือนโคนต้นไม้เหมือนอะไรแล้วก็แบบอย่างที่บอกว่าดีไซเนอร์คนที่เป็นต้นตำรับเนี่ยเขาหลงไหลในสรีระต่างๆมากๆนะคะแล้วก็แบบข้ามขีดจำกัดของเรื่องเพศอะไรไปเลยอะไรแบบเนี้ยคือมันล้ำสุดๆไปเลยนะคะซึ่งก็มีช่วงหนึ่งเนี่ยที่ก็ปิดไปด้วยนะสำหรับแบรนด์นี้นะคะแล้วก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งซึ่งเท่าที่แอดไปดูราคานะคะก็คือจะเป็นหลักแสนเป็นต้นไปนะคะ 200,000 300,000 400,000 แล้วก็ราคาสูงขึ้นไปเรื่อยๆเลยนะคะด้วยความแปลกขนาดนี้แหละนะ ก็ประมาณนี้นะคะทุกคนว่าน้องเนี่ยจะแบบเพิ่มแบรนด์ในมือหรอนอกจาก LV อะไรแบบนี้แต่เอาจริงๆอ่ะแอดรู้สึกค่อนข้างชอบนะคะเพราะว่าเขาเหมือนเป็นคู่ตรงข้ามกับหลุยเลยอ่ะหลุยเขาก็จะแบบออกแบบไปอีกแบบหนึ่งนะคะแต่อันนี้ก็จะมีความล้ำความเก๋ความ unique เนาะที่เขาเรียกว่า surreal จัดๆเลยนะเหมือนเอาศิลปะมาใส่บนตัวเชื่อว่าน้องคงถูกใจแหละนะคะแล้วแบบโอกูตูสุดอะไรแบบนี้นะยังไงเจอกันคลิปหน้านะคะถ้าเกิดมีความเคลื่อนไหวยังไงเดี๋ยวเรามาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันวันนี้แอดไปแล้วนะคะใครเตรียมหยุดปีใหม่ไปไหนบ้างคอมเมนต์ไว้หน่อยนะจ๊ะไม่ใช่หนีเที่ยวกันหมดไม่อยู่เป็นเพื่อนแอดนะ